กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Vanguard Zero นะครับผมวันนี้ผมจะมาแปลความสามารถของ clan Dark Irregulars นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขอเรียกสั้นๆว่า Dark กันแล้วกันนะ และก็นอกจากแปลความสามารถแล้วนะครับผมผมก็จะแนะนำนะครับผมรูปแบบการเล่นหรือ combo นะครับผมที่น่าสนใจนะหรือการ์ดสำคัญสำคัญครับของ clan นี้ให้นะครับ โอเค ว่าแล้วเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่าสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ทราบนะครับว่ารูปแบบ clan นี้เป็นยังไงนะครับผมหลักๆเลยคือ clan นี้แม่งบ้าพลังนะครับผมบ้าพลังแล้วก็บ้าทำลายนะครับผมแต่ว่าจะค่อนข้างมีเรื่องดวงนะครับผมมารวมอยู่ด้วยพอสมควรนะครับผมจะไม่เหมือนกับนารุคามิหรือคังเอโร่นะไอ้พวกนั้นคือมันบ้าทำลายก็จริงแต่มันชั่วนะครับผมแต่ว่าในกรณีที่บ้าพลังกับบ้าทำลายเนี่ยผมสลับว่า Dark เนี่ยเป็นอะไรที่ที่สุดแล้วล่ะนะโอเค ขอเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนนะครับ เกรดศูนย์นะครับผมมันจะมีทั้งหมดสามใบนะ ซึ่งแต่ละใบก็ถือว่าน่าสนใจทั้งนั้นนะครับ เรามาดูตั้งแต่เกรดศูนย์ใบแรกเลยนะครับ เมื่อถูก ride ทับนะครับผมก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard นะ สามารถนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul และจากนั้นทำการ soul charge หนึ่งนะครับ อันนี้ใบแรกนะ ใบถัดมาใบที่สองครับ เมื่อถูก ride ทับจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard นะครับผมเราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งนะครับ จากนั้นนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul จากนั้นเลือกการ์ดห้าใบ เปิด top deck ของเราห้าใบนะครับผมเลือกเกรดสาม หนึ่งใบขึ้นมือนะครับอ่าถัดมาครับ เมื่อถูก ride ทับจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard เราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul จากนั้นเลือกการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่านะครับผมจากใน deck เข้าสู่ soul ได้นะครับ อันนี้คือการ์ดเกรดศูนย์ทั้งสามใบนะครับผมแต่ละใบแต่ละใบมีจุดดีจุดเด่นเลยนะ แตกต่างกันออกไปนะครับผมเริ่มที่ใบแรกใบที่หนึ่งครับสำหรับอันนี้คือเราจะเป็นการประหยัดสายเคาน์เตอร์นะครับผมไม่ต้องเสียเคาน์เตอร์ได้เลยนะทำการ soul charge หนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็คือสำหรับ deck ที่ไม่ได้อ่าไงเดียต้องการ save เคาน์เตอร์แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นการจ่ายเคาน์เตอร์นะแต่เราสามารถจะยัดการ์ดนะครับผมได้เลือกได้เลยนะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกการ์ดใบไหนนะครับผมจากใน deck เข้าสู่ soul ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็เหมาะมากครับผมสำหรับ deck ที่เลือกการ์ดนะว่าจำเป็นต้องใช้การ์ดใบนี้เท่านั้นอยากให้การ์ดใบนี้เข้าสู่ soul นะครับผมนะก็ประมาณนี้ไปนะครับ ส่วนใบนี้นะครับผมใบนี้ก็ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยน่าใช้นะครับผมแต่พอเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็จัดว่าค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเปิด top เราสามารถเลือกการ์ดได้นะเกรดสามนะครับที่จะให้เป็นตำแหน่ง vanguard ได้นะครับถึงแม้มันจะเปิดแค่ห้าใบก็เถอะแต่ห้าใบนี้ก็ส่งผลสำคัญนะครับ ก็สำหรับใครที่จัด deck มานะครับผมและต้องการจบที่ vanguard เกรดสามที่ตัวนี้นะครับผมคือจัด deck มาเพื่อใบนี้เลยอ่ะถ้าไม่ใช่ vanguard ใบนี้เนี่ย deck เราจะกระจอกมากเนี่ยผมก็แนะนำการ์ดใบนี้ครับช่วยได้ดีนะครับพลังโจมตี สี่พัน นะก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับผมแต่ก็พอช่วยในการ boost ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือการ์ดนะครับผมทั้งสามใบนะของเกรดศูนย์นะครับให้เราดูนะครับว่า deck เราเหมาะสำหรับการ์ดใบไหนถ้ายัด soul เฉพาะทางใบนี้ถ้าขอยัด soul อย่างเดียวเอาแค่ยัด soul อย่างเดียวไม่สนอะไรใบนี้ถ้าเลือกเกรดนะครับผมว่าอยากจะปิดเกมนะครับผมด้วยเกรดสามใบไหนเอาใบนี้นะครับผมอ่ะเลือกเอาเลยนะครับว่าจะเริ่มต้นที่ตัวไหนนะครับดีทั้งหมดดีคนละแบบ ต่อไปเกรดหนึ่งนะครับผมเริ่มเลยนะครับผมใบแรกของเรานะครับถ้าเกิดเรามีการนำการ์ดเข้าสู่ soul นะครับผมในช่วง main phase ของเราเนี่ย unit ตัวนี้พลังตีเพิ่มขึ้น สามพัน นะครับผมดังนั้นเนี่ย จะเป็นตัว boost ที่ค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการนะเพราะทุกครั้งที่มีการยัด soul ขึ้นมาพลังตีจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน นะครับก็เรียกว่าถ้าเรายัด soul อย่างน้อยสองใบผมรับประกันเลยนะว่าคุณตีขึ้น damage สามได้สบายๆนะครับนะ สำหรับใครที่ชอบบ้าอลังการก็ตามนี้เลยนะครับ พี จี นะครับผมไม่ต้องพูดมากข้ามเพข้ามไปได้เลยนะครับอืม เมื่อทำการลงมาทำการ soul charge หนึ่งครับอันนี้ก็คือลงมาชาร์จเลยต้องการพวกสำหรับใครที่หวังผลทันทีทันใดนะครับผมก็ใบนี้เลยนะครับต้องการเป็น deck เร็วนะครับก็ใบนี้ ถัดมานะครับผมเมื่อทำการ boost ใส่ vanguard และเรามี soul มากกว่าหกขึ้นไปนะครับอ่าพามตีจะเพิ่มขึ้นอีก สี่พัน นะครับผมก็เป็นตัว boost พามตี หนึ่งหมื่น เลยนะจัดว่า boost ได้หนักดีนะครับผม boost หมื่นนึงนี่ถือว่าหนักมากเลยนะเพียงแต่ว่าเงื่อนไขก็ soul แค่สี่แล้วก็ข้อเสียคือ boost ได้เฉพาะ vanguard เท่านั้นนะครับ ถัดมาวานิลาครับพลังตี แปดพัน นะครับผม basic basic นะเมื่อลงมาจ่าย counter blast สองทำการ retire rear card เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นการ์ดตอด damage ที่น่าสนใจนะเพราะว่าการ retire rear card ต่ำกว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะไปทำลาย key card เกรดศูนย์ฝ่ายตรงข้ามตัดเกมได้ก่อนด้วยนะแต่ว่าการจ่าย counter blast สองนี่ก็เป็นอะไรที่เสียดายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็ช่วยตัดเกมสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะ เมื่อทำการให้ boost ให้กับบูดัสนะครับผมเป็นการ์ด boost เฉพาะทางนะครับผมพามตีก็จะเพิ่ม สามพัน นะไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่หลังๆไม่ค่อยน่าใช้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเฉพาะทางเกินนะครับ อ่าใน turn ของเรานะครับผมหากเรามี soul มากกว่าหกขึ้นไปพลังตีเพิ่มขึ้น สามพัน นะครับผมมันดีกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันเฉพาะ vanguard แต่มันได้หมื่นหนึ่งเชียวนะแต่นี่ได้แค่ เก้าพัน นะครับผมก็เลือกเอาแล้วกันตามความเหมาะสมนะครับว่าจะให้ vanguard เก่งเทพนะครับผม boost หมื่นหนึ่งหรือจะเป็นใครก็ได้นะครับผม boost สามพัน ก็เป็น เก้าพัน นะครับแต่ก็ดีมัน boost ให้ใครก็ได้แหละมันก็ดีทั้งคู่เลยนะเลือกเอาครับนานาจิตตัง อ่า เมื่อการ์ดใบนี้เป็น soul นะครับผมเราสามารถนำการ์ดใบนี้นะครับผมจาก soul ลงสู่ drop zone หรือสุสานนะครับผมทำการ soul charge สองครับมันเป็นการเร่งอ่าเร่ง soul charge นะสำหรับใครที่ต้องการยัด soul รัวๆเนี่ยผมขอแนะนำใบนี้ดีมากเลยครับ นะ เมื่อทำการ rest นะครับผมหรือทำการสั่ง tap นะครับผมก็ได้ soul charge หนึ่งนะใครที่ต้องการ soul charge หวังผลระยะยาวก็ต้องใบนี้แหละครับผมช่วยได้ดีเลยนะไม่ใช้ soul charge ก็ boost ไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะใช้ boost ขึ้นมาก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าได้ทั้ง soul charge ได้ด้วยนะ อ่าพวกนี้นะครับผมจะเป็นซีรีส์เซตของเขานะครับผมพวกซีรีส์อ่ามอเตอร์ไซค์กันละกันหรือเครื่องขับขี่นะครับใน turn ของเรานะครับผมพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับผมตามจำนวนตัวเขาใน soul ใบละ สองพัน หากเรามีมากกว่าหรือเท่ากับ สาม ใบขึ้นไปนะครับผมก็จะได้ critical damage เพิ่มอีกหนึ่งนะครับทุกครั้งที่มีการลงมาในสนามนะครับผมเขาจะสร้างตัวเขาเองหนึ่งใบนะครับผมกลับเข้า deck ครับก็จะพูดง่ายก็คือลงมาก็จะมีก๊อปตัวเองแหละกลับเข้า deck ไปหนึ่งใบนะครับก็ตามนานนี้ทำให้มีโอกาสนะครับผมที่จะยัด soul ตัวเป็นตัวเขาอะเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับหรือในขณะเดียวกันมีโอกาสตีโดน damage มากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นสาย dark เนี่ยก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผมก็วัดเอาไปเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงยัดรัวๆไปเลย ถัดมานะครับอ่าใบเดิม เมื่อทำการอ่าโจมตีและ boost เข้ามานะครับผม hit สู่ vanguard นะครับผมก็จะได้ soul charge เพิ่มอีกหนึ่งนะตรงนี้นะครับผมจะต่างกันก่อนหน้านี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมีลงมาได้ soul charge นะครับผม tap ได้ soul charge อันนี้จะเป็นการ boost นะครับผมและ hit เข้า vanguard ได้ soul charge นะครับผมข้อดีนะครับผมก็คือเราได้ทั้งปั๊มด้วยนะครับผมได้ทั้งชาร์จด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียคือมันต้องตีเข้าด้วยนะต้องตีเข้า vanguard อย่างเดียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยการเงื่อนไขการใช้จะยุ่งยากนะครับผมกว่าไอ้สองใบก่อนหน้านี้แต่ใบนี้มันได้ครบเครื่องจริงๆนะก็เลือกเอานะครับผมว่า อ่าพลังอันยิ่งใหญ่ก็มาด้วยความยุ่งยากอันใหญ่ยิ่งนะครับผมตามนั้นนะครับอันนี้ลุงเบนบอกไว้เลยนะลงมานะครับผมหากเรามีการ์ดในมืออ่ะหากเมื่อการ์ดไปเลือกมาครับผมเราสามารถเลือกการ์ดในมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul charge ได้นะครับใครที่อยากจะ soul charge เป็นใบๆนะครับผมก็ช่วยได้แต่ว่ามือหายนะจ๊ะก็ ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เว้ยแต่ถ้าเกิดในในแง่บางใบก็มีประโยชน์นะเพราะว่าเกรดสองบางใบเราอยากให้มันเป็น soul charge เราอยากให้มันอยู่ soul มากกว่านะ โอเคนะครับอันนี้พวกสาย damage นะครับผมที่ลงมาแปะ damage เนี่ยอันนี้ผมขอข้ามเลยนะเพราะว่าพูดหลายทีแล้วนะครับพวกนี้ก็จะประมาณนี้แหละลงมาเอาการ์ด top deck หนึ่งใบแปะเข้ากอง damage นะครับผมจบ turn เอากลับเข้า deck นะครับอ่าประมาณนี้นะ เมื่อทำการใช้ unit ตัวนี้ในการ boost นะครับผมและโจมตีเข้านะครับผมมันก็จะ return กลับขึ้นมือนะ ข้อดีนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะอ่าสบายใจนะครับผมเวลาเราเจอพวกสายนารุนะครับผมหรือคางเอโร่เนี่ยก็คงไม่โดน retire แล้วล่ะเพราะว่ามันดีกลับขึ้นมือแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถจะจัดบอร์ดของเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันตีแล้วมันเกือบขึ้นมือกลับขึ้นมืออย่างนี้เรื่อยๆเราก็จัดบอร์ดง่ายขึ้นนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือพลังตีแค่ หกพัน อันนี้มันน่าเหนื่อยใจจริงๆนะอ่ะอันนี้คือเกรดหนึ่งทั้งหมดนะครับผมที่ผมเอามารีวิวกันนะก็อย่างที่บอกนะครับผมแต่ละใบที่น่าสนใจก็มีเยอะนะครับผมก็มีใบนี้ลงมาชาร์จเลยบ้าง sac จั่วบ้างนะครับผม tap อ่า tap ได้จั่วไอ้ tap ได้ ลงมาลงมาชาร์จเลยนะครับผมแล้วก็นำลงสู่ศาลได้ชาร์จนะครับผมสั่ง tap ได้ชาร์จนะครับผมตีเข้าได้ชาร์จนะอันนี้คือสาย soul charge นะครับผมพวกสายบ้าปั๊มพลังจริงก็จะมีหนึ่งใบนะครับผมอ่าทุกครั้งที่ชาร์จพลังตีเพิ่มขึ้น สามพัน นะครับผม boost ให้ vanguard และมี soul มากกว่าหกก็หมื่นหนึ่งนะครับผมหรือใครก็ได้นะครับผมมี soul มากกว่าหกเนี่ยปั๊มได้ เก้าพัน นะครับอ่าส่วนนี้ก็เป็นเซตซีรีส์ของเขาไปนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะโอเคเรามาดูเกรดสองกันต่อเลยนะครับผมเกรดสอง เกรดสองครับผมเมื่อลงมาปุ๊บเราสามารถจ่าย counter blast สองครับผมจากนั้นทำการ retire การ์ด rear การ์ดฝ่ายตรงข้ามเกรดสองหรือต่ำกว่านะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นการปั๊มพลังนะครับไอ้การ์ดเคลียร์นะ ลงมาปุ๊บติดโซ่นะครับผมจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับผมสามารถจ่าย soul charge สองครับผมจากนั้นทำการปลดโซ่ครับนะก็ทุกครั้งที่มีการ boost นะครับผมพลังตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับผมเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะจัดว่าอลังการมากนะแต่ว่าสำหรับสายของ Dark เราเนี่ยการจ่าย soul charge สองเนี่ยก็พุ่งตรงว่ามันอยู่บาง deck ไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่จะใส่การ์ดใบนี้ใน deck นะครับผมเราก็ต้องดูด้วยว่า deck เราเนี่ยไม่ได้ใช้ soul เยอะนะส่วนใหญ่ก็ถ้าใส่ deck นี้เนี่ยน่าจะตีหวังผลคิดว่า soul หกก็พอแล้วนะครับผมเอาประมาณนี้นะ เมื่อทำการลงมาปุ๊บได้ soul charge หนึ่งครับอันนี้ง่าย วานิลาครับไม่มีอะไรแต่แม่งไปทำ combo ได้หลาย deck เหลือเกิน ลงมาปุ๊บถ้าเกิดโจมตีเข้านะครับผมเมื่อโจมตีเข้าได้ soul charge หนึ่งนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นใบที่ดีนะเพราะว่า soul charge ง่ายดี อ่าถัดมานะครับผมถ้าเกิดการ์ดใบนี้ลงมาในตำแหน่ง vanguard นะครับผมทุกครั้งที่มีการลง rear guard เราจะได้ soul charge หนึ่งครับ soul charge ไวมากครับผมแต่ว่า แม่งชาร์จมั่วซั่วเลยครับนะก็ประมาณนี้นะครับ หากเราลงมาใน turn ของเรานะครับผมแล้วเรามี soul มากกว่าหกพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมจัดว่าอืมใหญ่ดี นะทุกครั้งที่โจมตีเข้า vanguard นะครับผมเราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งครับผมจากนั้นทำการ soul charge สาม ค่อนข้างจะเสียเคาน์เตอร์นะครับผมในการจ่ายนะแต่ว่าการที่ soul charge ถึงสามเนี่ยมันก็เฮ้ยมันก็เยอะนะก็เลือกเอานะครับผมยอมเสียเคาน์เตอร์เพื่อยัดไวหรือเปล่านะแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเอานะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เล่นสาย Dark เนี่ยแล้วก็เน้นสาย soul charge เนี่ยแล้วก็ใช้ใช้ soul ไอ soul charge เยอะมากเนี่ยผมก็รีบแนะนำว่ารีบๆยัดให้มันครบๆไปดีกว่านะครับผมเพื่อเกมเราจะได้วิ่งไวขึ้นนะ อ่าแต่เราก็ต้องคำนวณเรื่องการจ่ายเคาน์เตอร์ให้ดีเรื่องการใช้ skill ด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมเมื่อลงมาปุ๊บจ่าย counter blast หนึ่งนะครับผมจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดเกรดสองนะครับผมหรือต่ำกว่าจากใน deck ครับผมเข้าสู่ soul นะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งในการ์ดยัด soul เฉพาะทางนะครับผมก็อันนี้ก็น่าสนใจนะก็ดีเลยนะครับผมรีบๆยัด soul ไปจะดีกว่านะเพราะยิ่งยัด soul เยอะเนี่ยกองเราก็จะยิ่งน้อยโอกาสเปิดเจอ trigger ก็สูงขึ้นนะครับ เมื่อเรามี soul มากกว่าหกนะครับผมพามตีเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับผมเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะอ่าซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ประเภทเดียวกัน ลงมานะครับผมและเมื่อเรามี soul มากเมื่อกาอ่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับผมและเรามี soul มากกว่าหกนะทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมจากนั้นเลือกการ์ดในมือหนึ่งใบวางเข้าใต้กองนะครับผมเป็นหนึ่งในการ์ดที่น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นการเอาการ์ดที่เราไม่ใช้นะครับผมยัดเข้า trigger นะซึ่งมันจะช่วยได้เยอะเลยเพราะว่า Dark เนี่ยถ้าเกิด trigger ขึ้นมือแล้วมีปัญหาแน่ๆนะครับผมนะถ้าไม่ใช่ trigger ที่เราต้องการนะครับเนี่ยถ้าเกิดใช้การ์ดใบนี้เราก็สามารถจะอ่า return นะครับผมการ์ดในมือหนึ่งใบกลับเข้า deck ได้ด้วยนะก็มีโอกาสทำให้เราเปิด trigger เจอง่ายขึ้นนะครับ อ่าพวกสายเปิด damage ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่าพวกสายลดม้าศึกอีกแล้วนะครับผมพลังตีเพิ่มขึ้น สองพัน ตามจำนวนตัวเขาใน soul นะครับผมหากมีมากกว่าสามใบขึ้นไปได้ critical damage เพิ่มอีกหนึ่งครับทุกครั้งที่ลงมานะครับผมลงสู่สนามนะก็จะรำสร้างตัวเขาครับผมหนึ่งใบกลับเข้า deck นะครับอืมตามนี้เลย อ่าเมื่อโจมตีเข้า vanguard นะครับผมนำการ์ดในมือหนึ่งใบนะครับผมเข้าสู่ soul นะครับจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับอ่านี่ก็เป็นตัวยัด soul เช่นเดียวกันพามตี แปดพัน ต่ำไปนิดนึงนะ อ่าเมื่อโจมตีเข้า vanguard นะครับผมและเรามีการ์ด rear guard นะมากกว่าสี่ใบนะครับผมนะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมไอ้มากกว่าสี่ใบนี่คือไม่นับตัวเขาด้วยนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะ work สุดก็น่าจะยืนตำแหน่ง vanguard แหละแต่ vanguard ยืน เจ็ดพัน นี่น่าสงสารเหลือเกินนะครับกลัวฝ่ายตรงข้ามเข้า turn มาเขาจะกระทืบเราเอาสินะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับเกรดสองเนี่ยก็จะมีการ์ดที่ค่อนข้างจะ หลากหลายประเภทนะที่เราจะเลือกใช้นะครับผมไอ้นี่เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงไอ้นี่เดี๋ยวค่อยพูดถึงวันหลังนะเดี๋ยวไปดูถึงเกรดสามก่อนก็จะมีการ์ดเน้นการยัด soul นะครับผมก็ลงมายัด soul เลยนะครับผมตีเข้ายัด soul นะครับผมลง vanguard ยัด soul รัวๆนะครับผมอ่าจ่ายเคาน์เตอร์มีการจ่ายค่าใช้ skill นะครับผมแต่ยัด soul ถึงสามเลือกการ์ดยัด soul นะครับผมก็แต่ละใบก็ถือว่าโอเคนะครับรวมถึงการ์ดที่มีการเปลี่ยนการ์ดในมือด้วยนะก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันด้วย นะสำหรับสาย Dark ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะที่น่าสนใจนะครับที่เอาไว้เล่นกันนะ ต่อมาเป็นเกรดสามนะครับผมอ๋อขออภัยนะครับผมเกรดสองผมข้ามไปใบใบหนึ่งนะครับเพราะผมไม่มีนะครับผมคือใบนี้นะครับคือจ่าย counter blast และจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมเมื่อโจมตีเข้าได้จ่าย counter blast สองและจั่วนะถามว่าใบนี้โอเคไหมนะครับผมคือ Dark มันไม่ค่อยมีการ์ดในมือหลักๆเลยนะครับผมก็ใครที่เล่นสายถ้าเกิดเราไม่เล่นสาย อ่า draw trigger ล้วนเนี่ยมือมีปัญหาแน่นอนนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ขนาดเล่นสาย draw trigger ล้วนมือยังมีปัญหาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการจ่าย counter blast สองได้จั่วการ์ดหนึ่งใบก็น่าสนใจนะครับผมเป็นเดี๋ยวมันเปลืองเคาน์เตอร์โว้ยเสียดายนะครับผมนะตามนี้แหละแต่ถามว่าดีไหมดีแต่ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมด้วยนะครับ เกรดสามนะครับผมอ่า สำหรับอ่า No Life King นะครับผมก็คือ จุดที่น่าสนใจของเขาอะคือเขายืนที่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับผมแล้วสตาร์ทเริ่มต้นนะก็คือถ้าเกิดได้ soul charge เนี่ยเขาจะกลายเป็นเพิ่มอีก สองพัน จะเป็น หมื่นสามพัน ไอ้ หมื่นสามพัน เนี่ยถือว่า เด็ดขาดในการตีเลยนะในการตีฮิตแรกนะครับผมเพราะว่า rear guard เกรดหนึ่งเนี่ยไอ้เกรดสามฝ่ายตรงข้ามยังไงก็ไม่มีทางยืนเกรดยืน หมื่นสามพัน ได้ใน turn เราแน่นอนนะครับนะมันมีบางตัวแหละยืนเกรดสามแต่มันเป็น cost ride นะครับผมมันทำยากนะแต่ดังนั้นเนี่ยสำหรับตัว No Life King เนี่ยครับผมเปิดด้วยหมื่นเนี่ยหมื่นสามเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับความสามารถอย่างที่สองของเขานะครับผมเมื่อโจมตีไปปุ๊บเนี่ยแล้วเรามี damage zone ห้าใบนะครับผมนะหรือมากกว่าไอ้มากกว่าได้ยังไงมันก็ตายแล้วล่ะห้าใบก็แล้วกันนะครับผมนะเราสามารถเอาการ์ดใน damage zone ของเราทั้งหมดครับผมออกไปนะครับผมออกไปก่อนนะจากนั้นนะครับผมพามตีจะเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับผมและ critical damage เพิ่มอีกหนึ่งนะครับแต่พอจบ turn ปุ๊บการ์ดทุกใบที่เอาออกไปนะครับผมในช่วง damage zone จะกลับเข้ามาใน damage zone และในสภาพคว่ำหน้านะครับจุดดีนะครับผมก็คืออ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะเขายืน หมื่นสามพัน ใน turn ของเรานะและอย่างที่สองครับผมเมื่อเขาตีไปปุ๊บเนี่ยและเรามี damage ห้าเนี่ยเราจะได้เพิ่มขึ้น หมื่น นะครับผมดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลยนะครับผมว่าอัดหมัดนี้ สองหมื่นสามพัน แน่ๆและ สองหมื่นสามพัน critical damage อีกหนึ่งนะครับผมมันเข้ามันเข้าแน่ๆนะปัญหาก็คือฝ่ายตรงข้ามจะมี พี จี รับหรือเปล่าถ้าไม่มีนะครับผมก็รับไปสอง dam นะครับผมจัดว่าเป็นฮิตตัดสินเลยนะแล้วก็ skill นี้นะครับผมไม่มีการจ่ายไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเงื่อนไขคือ damage ห้าอย่างเดียวนะอันนี้คือจุดที่น่าสนใจสำหรับ No Life King นะครับผมดังนั้นเนี่ยถามว่ามันแย่ไหมมันไม่แย่แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันต้องรอจังหวะสวนนะครับผมมันเลยค่อนข้างจะยุ่งยากครับในการใช้นะแต่ถามว่าเป็นใบปิดเกมที่เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับกำลังแย่ๆขึ้นมาเนี่ยตีไปปุ๊บมั่นใจครับผมเราได้สองคีแล้วนะครับผมไม่ต้องเสียอะไรเลยนะแค่ห้า damage ตีเข้าไปนะครับผมนะปัญหาก็ พี จี มีหรือเปล่าแค่นั้นไม่มีก็รับไปซะ ถัดมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เล่นคู่กับเกรดสองของเรานะครับผมตัววลิลา หมื่น นะครับถ้าเรามีไอตัวนั้นอ่ะเป็น soul อยู่นะครับผมพลังโจมตีเราสามารถจ่าย counter blast สองพลังตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน คิบวกหนึ่งนะครับก็ถือว่าช่วยได้ดีนะและถ้าเกิดอยู่ในมือครับผมสามารถ return ตัวเขากลับเข้ากองและเอาตัวไอวลิลาหมื่นหนึ่งจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ เป็นหนึ่งในการ์ดที่ผู้คนนะครับผมนิยมเลือกใช้เป็น heal trigger นะครับผมเพราะว่ามันเอากลับเข้ากองได้นะครับผมสำหรับเกรดสามใบนี้นะ อัลมอนนะครับผมเป็นหนึ่งในการ์ดที่ทำให้บอร์ดฝ่ายตรงข้ามพังง่ายมากนะครับผมเพราะว่าใน turn ของเราเนี่ยพลังตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ด soul ใบละ หนึ่งพัน นะครับก็เรียกว่าส่วนใหญ่อัลมอนนี่ก็ยืนไม่ต่ำกว่า หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน นะครับผมบางครั้งก็ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะในตำแหน่ง vanguard นะครับผมสามารถจ่าย counter blast หนึ่งนะครับผมจากนั้นทำการนำ rear guard ของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul และทำการสุ่ม retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งมันก็ช่วยได้ดีเลยแหละนะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะก็เป็นตัวพังบอร์ดฝ่ายตรงข้ามแหละครับหลักๆถัดมานะครับผมก็คือพลังตีนะครับผมเริ่มต้น turn เราเนี่ยจะยัด soul charge หนึ่งพลังตีเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับผมตรงส่วนนี้กระจอกกว่า No Life King นะครับแล้วก็ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือ Mega Blast นะครับผมจ่าย soul หกนะครับผมแล้วก็ counter blast สี่เมื่อโจมตีเข้าแล้วนะครับผมทำการ retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามออกทั้งหมดนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมัน มันดีไหมเหรอครับผมมันไม่ จะว่ายังไงดีล่ะคือถ้าฝ่ายตรงข้ามมือมีน้อยเนี่ยเรา retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามไปหมดแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะฟื้นตัวลำบากมากเลยนะเพราะว่าคือเรา retire ฝ่ายตรงข้าม retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามหมดแล้วเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกมีสนามเยอะๆเนี่ยมันก็คุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีไม่เยอะขึ้นมาล่ะประมาณมีสองใบหนึ่งใบสองใบอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนะและอย่างหนึ่งการที่เราต้องตีเข้าก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยใจนะครับผมแล้วก็พลังตียืนที่ หมื่นสองพัน ถามว่าพอพึ่งพาได้ไหมก็พอพึ่งพาได้นะก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเฉยๆนะครับ หากเรามี soul มากกว่าหกนะครับผมพลังตีการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน นะครับผมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะและถ้าเกิดโจมตีไปปุ๊บเราสาแล้วเรามี soul มากกว่าหกนะครับเราสามารถจ่าย counter blast สองครับจากนั้นเลือก rear guard ของเราสองใบพลังตีเพิ่มขึ้น สามพัน จนจบ turn นะก็เป็นตัวหวังผลในการ boost ที่ดีได้นะก็ถือว่าโอเคนะครับผมแต่จ่าย counter blast สองเลยเหรอเสียดายจังเลยนะก็โอเคครับกลางๆแหละกลางๆเหมือนแบบเมื่อกี้นะครับเฉยๆนะครับ อันนี้นะครับผมก็ อ่าในช่วง start main phase ของเรานะครับผมทำการ soul charge หนึ่งนะครับผมพลังตีเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับผมเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เหมือนกับก่อนหน้านี้นะแต่ Mega Blast ของเขาผมว่าน่าสนใจกว่าตามเมื่อกี้เยอะนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือ เราสามารถเลือกเป้าหมาย rear guard ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับผมเอามาวางเป็นตำแหน่ง vanguard ครับซึ่งถ้าเกิดเราเลือกเกรดสองเนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์เกรดสองฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอ่าไม่มีไอ้นี่หรือเราสามารถเลือกเกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์ฝ่ายตรงข้ามมายืนทับได้นะซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามพลังตีต่ำลงเยอะเลยนะครับผมและการพอต่ำลงเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถตีทำ damage ได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผมเผลอๆจะตีสาม dam ได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาไม่มีเกรดสองมายืนรับอย่างนี้นะครับผมก็งานนี้สนุกแน่นอนนะครับผมแต่พอใช้ความสามารถที่ปุ๊บเนี่ยเข้า turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะสามารถ ride ทับนะครับผม อ่าได้ทันทีนะครับผมก็ถือว่า ก็โอเคนะเขาก็ทำการ เลือกการ์ดแหละเข้ามาทับอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ตามนั้นไป ก็คงกลับมาเป็นร่างสามเหมือนเดิมแหละนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อทำการ boost นะครับผมพลังตีก็เมื่อมีเมื่อ unit ตัวนี้มีการ boost เพิ่มเติมนะก็จะเพิ่มพลังตีเพิ่มอีก สามพัน จนจบ battle นะครับ อ่าในช่วง turn ของเรานะครับผมหากเรามี soul การ์ดนะครับผมมากกว่า สิบห้า ใบพลังตีจะเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน และก็ critical damage เพิ่มอีกสองนะครับจัดว่าผมแม่งอลังการมากเลยนะ หมื่นห้าพัน เลยเนี่ยแล้วก็ cri สาม damage ตีเข้าไปนี่คือถ้าโดนนี่คือเจี๊ยกเลยนะครับผม อ่าโดนสองทีคือตายหก damage ไม่ขาดไม่เกินนะครับหมัดแรกคางเหลืองหมัดสองตายเลยนะครับอ่าเมื่อจมเมื่อลงมาในสนามนะครับผมเราสามารถเลือกการ์ดสามใบนะครับผมชื่อชื่อซ้ำกันกับ rear card ในสนามจากใน deck เอาเข้าสู่ soul ได้นะครับก็พูดง่ายคือลงมาระยะ soul สามเลยแหละนะถ้าทำได้ขึ้นมาเนี่ยนะก็ถือว่าโหดเลยแหละเพราะว่าเขาจะก๊อปชื่อเขาทั้ง deck เลยนะครับถ้าลงมารัวๆนี่คืองานเข้า ในช่วง turn ของเรานะครับผมการ์ดใบนี้ก็พลังตีเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับผมตามจำนวนตัวเขาใน soul ใบละ สองพัน และถ้าหากมีชื่อซ้ำกัน สาม ใบขึ้นไปนะครับผมก็จะได้ critical damage เพิ่มหนึ่งนะครับหากลงมานะครับผมปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง อ่าลดเบอร์หนึ่งลดเบอร์สองและตัวเขาเบอร์สามเนี่ยเอาเข้า deck ด้วยนะครับผมก็เป็นหนึ่งใบที่ยัดกองค่อนข้างจะดีนะครับเป็นหนึ่งในการ์ดที่คนนิยมเป็น heal trigger นะครับผมสาเหตุก็เพราะว่ามันเป็นการยัด heal เข้ากองนะครับแล้วก็พอยัด heal เข้ากองก็ดีนะแต่ก็อย่าลืมว่ายัด heal trigger เข้ากองก็ดีมันแต่ปัญหาก็คือมันสร้างเกรดหนึ่งเกรดสองยัดเข้ากองไปด้วยนะครับผมทำให้โอกาสที่เราจะตีโดน damage นะครับผมก็สูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะก็ต้องใช้ให้ดีแต่ส่วนใหญ่ก็เป็น heal trigger แหละนะ จ่าย counter blast สองครับผมทำการทำ Persona Blast ครับผมจากนั้นได้ soul charge สองนะครับผมพลังตีจะเพิ่มขึ้นนะครับผมตามจำนวนการ์ด soul ใบละ หนึ่งพัน ถ้าเกิดเรามี soul มากกว่า หก ก็จะได้ critical damage เพิ่มอีกหนึ่งด้วยนะจัดว่าความสามารถครบเครื่องนะครับผมดีมากเลยนะครับผมติดอย่างเดียวตรงที่แม่งจ่ายเป็นเป็น persona ประเภท persona นี่แหละนะมันทำให้เรายุ่งยากนะครับผมในการใช้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใช้ได้นะครับผมก็คุ้มนะเพราะว่าอ่า soul charge สองปั๊มพลังใหญ่เป็นควายแน่นอนนะครับผมและก็ cri damage บวกหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการที่เออก็โอเคแล้วนะแต่มันก็เหมือนเดิมครับผมอยากขอย้ำนะครับผมมันลำบากที่มันตรง persona นี่แหละ เมื่อโจมตีนะครับผมใส่ vanguard พลังตีจะเพิ่มขึ้น สองพัน จนจบ battle นะครับอืมก็ประมาณนี้ อันนี้คือเกรดสามทั้งหมดนะครับผมแต่ละใบก็มีข้อดีข้อเสียออกไปผมก็แจกแจงให้เรียบร้อยนะครับผมถามว่าใบไหนมีใครนิยมบ้างนะครับผมก็คงไม่ต้องพูดถึงนะตัว ยู อาร์ นะครับผมกับพี่รถสองตัวนี้มันเป็นการ์ดมาใหม่คนนิยมเล่นเยอะนะครับลองมาจริงนะครับผมก็จะมีพวกอาร์มอนนะครับผมหรือเกรดสามตัวนี้นะถ้าพวกนี้จะไปใช้นะครับผมก็จะนิยมประมาณนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมก็เลือกเอานะส่วน No Life King นะครับผมมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับผมมันก็ดีนะปิดเกมได้ดีได้ชะงักเลยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเผลอๆเนี่ยตายไม่รู้ตัวนะครับผมสำหรับ No Life King นะครับเพราะว่าตีไปล่อ trigger ไปเรียบร้อยนี่มาเนี่ย No Life King กระโดดมาต่อยปุ้งจบเลยนะครับผมงงแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับอ่า วันนี้ก็คงจะมารีวิวเป็นแค่นี้ครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ Vanguard Zero วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ